ลิงสตาร์ท
สวัสดีครับ พบกับ NutsuGamerTV นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ SAO นะครับอ่าอยู่ในเซิร์ฟ SAO เลย ตอนนี้เรามีกิจกรรมนะครับอ่าก่อนไปล่าบอสนะครับ เราจะประมูลของ สาม สิ่งนี้ก่อนครับ สิ่งแรกครับอ่าคือโทมาฮอคครับ เป็นขวานครับ one hand axe นะครับ โจมตี สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ครับเป็นขวานในตำนานครับ ขวานโทมาฮอค ชิ้นที่สองครับ เป็น Damascus of Death ครับ เป็นมีดครับอ่าเอาไว้สำหรับอาชีพประมาณสายโจรอะไรประมาณนี้โจมตีเท่ากันหมดนะครับ ทั้งสามอาชีพเลย แต่ว่ามี option ที่แบบแตกต่างกันนิดนึงอ่าพลังโจมตีก็ต่างกันนิดนึงครับ ซึ่งของสามสิ่งนี้ครับ จะมีเพียงคนเดียวในเซิร์ฟนะครับ ที่ได้ไปนะครับ จะไม่มีผลิตออกมาซ้ำครับสามสิ่งนี้ครับ จะมีเพียงคนเดียวอ่าวันนี้จะมาประมูลกันครับ เริ่มต้นที่ ห้าพัน จี ซี ครับอ่ามา เดี๋ยวจะเริ่มประมูลกันแล้วนะครับ เริ่มประมูล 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 เริ่มต้นที่ พูดได้แล้วครับ พูดได้แล้วครับ
โอเคครับ
ขวาน โอเค เริ่มต้นที่ขวานครับ ไม่รู้ใครจะเอาครับ
จะมีคนเอาไหมเนี่ย
ไม่รู้ ห้าพัน ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นพ่อค้าครับ
มือแชมป์
สามบาทเลขมาก
มีใครเอาไหม
ฝากหนึ่งบาทก็ได้นะวะไม่มีใครเอาหรอก
มีใครเอาไหม
ไม่มีตังค์อ่ะพี่
มีใครเอาไหม
จับเวลาเลยพี่หนึ่งนาทีไม่มีใครเอาล้มเลิก
สิบวิครับ มีให้เวลาสิบวิ
ไม่มี
สิบเก้าแปด
มีสองพันเอง
เจ็ด
รวมด้วยช่วยกันนับ
หกสงสัยไม่มีพ่อค้าครับจังหวะนี้ พ่อค้ายังไม่ตื่นหรือไง
คงจะนินทา
หนึ่งไม่มีใครเอาครับ
โยนทิ้งครับผมโยนทิ้ง
โยนโยนโยน
โยนทิ้งเลยครับไม่มีใครเอาโยนทิ้งครับ
โยนสปาวครับ
อ่ะไปประมูลที่มีดก่อนดีกว่า เอาเป็นว่าขวานเนี้ยใครล่าใครเป็นคน last shot บอสได้จะให้ไปแล้วกันนี่
มันมันจะขึ้นเหรอว่าใคร
ได้แน่นอน
อ่ามันจะขึ้นครับมันจะขึ้น
มันจะขึ้น
แล้วเวลาใส่บอสก็ใส่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ใครอยาก
ไม่กลัวผมเป็นพี่โสด
ฟัง
เฮ้ยเวลหกแปดละ
การ
เออพี่นะครับอันนี้มีสั้น
ประมูล สด ได้ที่ กาลีน่าห้องอะไรวะ
แปดห้าห้าหกหกสี่เก้าเก้า
แปดห้าห้าหกหกสี่เก้าเก้า
แปดห้าห้าหกหกสี่เก้าเก้าใช่ไหม
แปดห้าห้าหกสี่เก้าเก้า
ครับ
ไม่ต้องพูดกันเยอะก็ได้ไหมครับพี่
แปดห้าห้าหกหกสี่เก้าเก้า
<laughs> โอเค มาประมูลอันที่สองกัน ประมูลของชิ้นที่สอง
อำสู้ๆพี่ยำเป็นกำลังใจ
ผมนี่ไม่ได้สักอย่างมีอยู่แค่สองพัน
เป็นดาบครับ
อ้ำถ้าพี่แย่งอ้ำโกรธ
X
ฮะอ้ำเอาดิอ้ำ
ปะ
Calibur
เอาสิ กินนิกขอดิกินนิก
โอ
ฮะเฮ้ย
้
เป็นดาบ X Calibur
พี่ไม่เอามีดก่อนนะ
โห
เริ่มต้น
เอ็กคาลิเบอร์ ใครประมูล โกรธจริงๆ
เริ่มต้นที่ห้าพัน
พี่เอาไปเหอะผมไม่เอาหรอกปู่
เรียกมาเลยใครโกรธน้องรัก
อาร์มเลนเจอร์ปาเข้าไปหมื่นห้าครับ
โอ้
หมื่นห้าครับมีใครให้สูงกว่านี้ไหมครับ
ไม่อยู่เก้าพันพอ
มีสองหมื่นครับเอ้ยสองหมื่นนี้มีตังถึงไหมเนี่ยฮาวิลี่สามหมื่นครับ
เอาดีครับ
ฮาวิลี่สามหมื่นครับจังหวะนี้
เดี๋ยวพิมพ์มานี่มีตังค์มาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทับดูตังไอโอเด็ดก่อน
ห้าหมื่นห้าหมื่น
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าหมื่นมายังไง
เฮ้ยพี่มีคนพิมพ์หนึ่ง ล้าน อะ
M O N E Y
หนึ่งล้านไม่มีหรอก
โอเด็ดไม่มีตังครับจะมาประมูลมั่วครับ
ทีนี้ผมยอมพี่แล้ว
เอ๊ตอนนี้มีใคร
ไป
มีใครสูงกว่าสามหมื่นไหมครับ สามหมื่น
พี่นัทพี่นัทต้องนับได้แล้วพี่ไม่งั้นผมจะเสียโอกาส
ครั้งที่ หนึ่ง
สิบ
สามหมื่นครั้งที่สอง
เขานับสามไม่ใช่สิบ
สามหมื่นครั้งที่
รับสิบอ่ะ
สามครับขายครับ
เอ๊
โอ้ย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 
พี่เน็กพี่เน็ก พี่เน็ก
พี่โกง
ครับ
อืม
มีขอนะ
มันนี่ฮาวิลี่ ครับมันนี่ฮาวิลี่โอเคมีตังถึงครับ
โอ้ โคตรถูกเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวประหยัดประหยัดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเหลือเก้าหมื่นเลยเนี่ย
โคตรถูกโคตรถูก
มันนี่เทครับ
อืม
พังด้วย
ฮาวิลี่ก่อนครับ
ทำไมมีต้องอยู่อันสุดท้ายอ่ะ
โอเค
มันต้องด่าสุดท้ายดิ
เซ็งเลยอะพวกเทพทู
โอเคเอาดาบไปครับ ยัดให้ในตัวแล้วครับ
ดาบไม่มีราคา
โอเคครับต่อไปครับมีดเป็นชิ้นสุดท้ายครับ
จริงเหรอ จริงเหรอเอสแอดโอ
แรงกับผมอ่ะผมต้องแรงกับเพื่อน
พี่น่าจะทำให้ดาบหน้าเว็บเลื่อนพัง
ประมูลของชิ้นที่สามครับ
เป็นการเป็นการเปิดโอกาสให้คนจน
อะไรนี่ยังไม่เริ่มเลย
สามหมื่นครับ
ใจเย็น
ครับ
เฮ้ย
ลำบาก
อันนี้ใช้ไม่ได้
สุดยอดครับ
เป็น มีด
ไม่ได้พี่กลัวไม่ได้
มันอยากได้ไงคือ
กลัวไม่ได้พี่
คือมันเล่นอยู่คนเดียวในเซิร์ฟด้วยตัวเนี้ยเอสายเนี้ย
ดามา คัส
สองพัน
จะได้เป็นบิดเดอร์
ดามาคัตออฟเดท
ผมดูตังค์แล้วพี่ไอมีแค่ไอคนที่ค้าสามอยู่คนเดียวที่มี
งั้นอยากประมูลราคาต่ำๆก่อน
เออพี่อันนี้มัน
หมื่นหนึ่งเนี่ย
ได้ป่ะในโลก
เอาหมื่นหนึ่งดิ เริ่มประมูลยังพี่
เริ่มต้นที่ ห้าพัน easy เอาเลย
เอาหมื่นก่อนนะ
หมื่นห้าครับ
ก็แล้วแต่
หมื่นห้าครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
สองหมื่นครับ
ฮะ
สองหมื่นว่างั้นไอ้โจ๊กมา
ใครให้สองหมื่นครับ
สองหมื่นครับมีเงินไหมครับเอ้ยมันเกลียดห้องมันเกลียดห้อง
หมื่นห้าครับ
มันเกลียดห้อง
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
ใครต้องมีคนในเกม
หมื่นห้าหมื่นบาท
ทำไมอาร์มเวนเจอร์ถึงเงียบ
อาร์มเลนเจอร์เงียบเลย
มันกลัวไม่ได้อะ
อาร์มเลนเจอร์เงียบเลย
เฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวรออัพเป็นเจอมันแป๊บมันมันอาจจะไปอย่างอื่นอยู่ก็เป็นได้พี่เดี๋ยวรอ
อาร์มเลนเจอร์หลุดหรือเปล่าไม่ให้ของงั้น
ทำไมจะไม่อยู่
อะไร โอเค หมื่นห้า
มีคนแฟบแฟบรอ
ครั้งที่หนึ่ง หมื่นห้าครั้งที่ สอง หมื่นห้าครั้งที่ สามขายครับ
เค้กออฟเค้กตังไปเลย
มันนี่ โอ้ เป็นการห้องบอสไปเลยจะได้ลุยบอสต่อเลย
เอาแล้วแหละแค่มือ
มันนี่เทค อัมเลนเจอร์หมื่นห้า
ตอนแรกตอนแรกว่าจะจัดว่าจะจัดสักสามหมื่นแต่ว่าโลกไม่ค่อยมีคนเล่นกันเลยจัด
พี่โอบวกบอสด้วยป่ะเนี่ยพี่
อ่ะไอ
อ่ะ ยัดเข้าไปในตัวแล้วครับดัมมาคัตออฟเดตครับไปที่อัมเลนเจอร์ครับ
ให้อัพบวกนี่โอ้ดาบมันแรง
ตอนนี้การประมูลสิ้นสุดลงครับ
แล้วเอ็กคาลิเบอร์ล่ะ
ได้อะไรมั้ง
เอ็กคาลิเบอร์
เอ็กคาลิเบอร์ขายไปแล้ว
อ้าวไม่รู้เรื่อง
ชื่อคนที่ได้
อ้ามเอามาห้าพัน
ไม่รู้
อ้ามเอามาห้าพัน
พี่นัท
ฮะ
เอ็กคาลิเบอร์นี่มีประมูลอีกเปล่าพี่
ไม่มีครับมีดาบชิ้นเดียวในโลกครับเอ็กคาลิเบอร์
ทำมาคัตออฟเดตอะพี่ ทำมาคัตออฟเดตอะ
ครับ ของประมูลของประมูลครับจะมีแค่ชิ้นเดียวในโลกครับจะไม่มีประมูลซ้ำครับ
โอ้ย
จะมีเพียงคนเดียวครับ
อ้ำไปลองของก็ลงดันเปล่า
เอ้ย
เดี๋ยวนี่จะเริ่มตีบอสแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่พี่นัทผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ดาบอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ได้ดาบ
ให้แล้วนี่
ยังไม่ขึ้นเอาดูหน่อยอยากดู
ไหน
อินเวนเลยอินเวนเลย
สีเหลืองบ่อยคาลิเบอร์
ยังไงอ่ะจำไม่ได้
มีอยู่ในช่องอะไร
ช่องไหนอ่ะ
บนสุดอ่ะข้างๆข้างๆโกสโตนอ่ะ
มึงดูในตัวเออเจอแล้ว
นี่พี่พิมพ์ให้แล้วพี่พิมพ์ให้แล้ว
ฮาวิลลี่ยังเห็นเลย
เย็ด เฮ้ยพี่นิกปะลองของ
อ่า
ไอ้
เอ็กซ์คาลิเบอร์ทำไมเป็นสีเนี้ย เอ็กซ์คาลิเบอร์
มันมัน
เอาดังนั้นกูไอ้
อ้ามไปลองของคนเล่นคนอื่น
สู้บอสชั้นที่หนึ่ง
โอ้ยขี้กิ๊กก๊อก
เวลาสิบแปด
โอ้ยพี่กิ๊กก๊อกอยู่ไหน
ไอ้งูตามมาว่ะ
อะไรอะไร
เริ่มเริ่มเริ่มลองของจากโอ้ยพี่กิ๊ก
ต่อจากนี้จะมีการไปสู้บอสนะครับตอนเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ครับรออีกสิบห้านาทีครับจะเริ่มต้น
พี่นัทปิด พี วี พี ใช่ไหมเนี่ยพี่
ปิด พี พี อยู่ครับ
อย่าปิด พี พี ไหมผมตีได้อะ
ผมว่าแล้ว มันเห็นว่าตีได้อ้ำ
โอเคเดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้าครับคลิปล่าบอสสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการประมูลเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ดูหน่อยดิ
สวัสดีครับพบกับ NutsuGamerTV ครั้งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ SAO นะครับอตอนนี้เรากำลังจะไปล่าบอสชั้นที่หนึ่งกันนะครับแก้มือครับจากตอนที่แล้วที่เราพ่ายแพ้ไปนะครับตอนนี้เรามีอยู่ประมาณห้าสิบคนครับเท่าที่นับดูได้นะครับ เงินรางวัลเฮ้ยรางวัลในครั้งนี้นะครับที่ ที่ชนะนะครับจะได้ สามพัน ทุกทุกคนในเซิร์ฟครับที่ on อยู่ตอนนี้ครับแล้วก็จะปลดล็อกระบบ ระบบคลาสสองแล้วก็พีระมิดนะครับ ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะครับ ถือดาบแล้วตามมา เข้าไปเลยครับ
เลยครับผม
ตอนนี้อัดคลิปแล้วนะครับคราวที่แล้วโอ้โหเมื่อกี้ไปถึงหน้าห้องบอสแล้วดันกดลืมอัดมาอัดใหม่นะครับ โอเคผู้เล่นก็ให้ความร่วมมืออย่างดีครับ โอ้โหเดินแซงไปแล้วเขารู้ทางกันหมดแล้วครับตอนนี้ มาล่ากันบ่อยแล้วครับ ไปลุย ไม่ฆ่าซะหน่อยเหรอตามทางเนี่ย ไม่ฆ่าใช่ไหมเดี๋ยวมืด ไม่ฆ่าครับเดี๋ยวมืดครับวิ่งก่อนเลยครับไปแล้ว
ใครปิดไฟ
ไม่รู้แหละพี่วิ่งไปแล้วเติบเติบโอ้โหมีคนไปหนักกว่าหน้าพี่อีก ปึ๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนครับจังหวะนี้ ตอนนี้นะครับผมถือดาบเฮ้ยถือขวานนะครับขวานโทมาฮอคครับซึ่งใครที่ last shot ไปได้นะครับเดี๋ยวจะให้ไปเลยครับฟรีๆเลย อ่า ขวานโทมาฮอคชิ้นนี้ครับใคร last ได้นะครับจะได้ไปฟรีๆเลยนะครับ
รอร้าน
รอแล้ว
รอ last เลยว่างั้น โอเคครับ
เข้าใจหลุด
เมื่อเมื่อพร้อมแล้วก็ ลุยครับมาจัดปาร์ตี้กันให้ดีๆนะครับ
พี่นัท
รอบนี้พี่ไม่แทงครับพี่จะยืนดูอย่างเดียวครับ
เฮ้ยแยกย้ายกันช่วยกันตี
แยกย้ายแยกย้ายว่างั้น
แยกย้ายกันช่วยลูกตีตีลูกน้องกันก่อนแล้วค่อยตีหัวหน้า
ครับครับ
ไม่รู้ครับ ตอนนี้ลูกน้องออกมาสกรรมแล้วครับจังหวะนี้ ลูกน้องเหมือนจะเยอะกว่าตอนที่แล้วนะครับลูกน้องมีสามตัวครับ ไอ้นี่ล่วงไปแล้วครับหนึ่งชิ้นมีของตกด้วยไคโดไปเรียบร้อยครับอ่านชิ้นที่สองเรียบร้อยแล้วครับ อ่าลูกน้องมันจะหมดแล้วเหลือแต่บอสแล้ว
เออใครโตมือรอใครโตมือ
มารอบนี้รู้สึกว่าแต่ละคนนี้จะโหดๆกันทั้งนั้นเลย อ๋อบอสจนมุมแล้วครับจังหวะนี้บอสโดนลุมตีจนมุมแล้วยังไง ยังไง ยังไงเอาแตกไปแล้วครับตัวแตกง่ายมากเลยครับ รู้สึกว่า แต่แบบ ใคร last shot ไปวะเมื่อกี้ ดูไม่ทัน
ตายแล้วเหรอ
เออตายแล้วง่ายมากเลย
อะไรวะ
ยู เอ็น อะไรนี่สักอย่าง
มาแล้วคือแบบนี้
มาทั้งเซิร์ฟขนาดนี้
เดี๋ยวพี่นะครับ
งั้นก็เอาของรางวัลไปเลยครับ
พี่นะครับ
เอาของ
ไม่จะบอกว่าผมบุกเนี่ยไม่ได้
โอ้นี่แค่บอสชั้นหนึ่งนะเนี่ยใจเย็นๆ
อ่านี่บอสชั้นหนึ่งครับ
บอสชั้นสองเดี๋ยวรู้
ชั้นสองอยู่ไหน
ไปไปไปเราจะไปชั้นสอง
ไออันไออัน
นี่ครับทุกคนจะได้เงินครับ นี่เป็นของรางวัลครับทุกคนจะได้เงินครับเงินนี้เอาไปทำอะไรครับเอาไปขายได้ที่ spawn ครับมันจะมีตรงแลกดาบไม้ครับจะได้มา สามพัน เลย
อ๋อนี่เบี้ยนี่
นี่มันมอนนี่นี่นะ
ผมผมนึกว่าแอปเปิลเดิมจาก
ตั้งหาของพี่จาก
นะครับ
เอาไปแลกได้ที่ spawn ครับ
ไออันไออันโนเมื่อกี้
มูลค่า สามพัน ครับ
ทำอะไรต่อดี
พี่นัทครับ
ถ้าเพอกดโยนก็สมน้ำหน้าครับอย่างนี้เลย
อ้าวพี่ของของผมเต็มอ่ะมันมันเอาไม่ได้อ่ะ
งั้นก็ชิบหายไปครับ
พี่นัทครับทำไมไอ้นี่ของผมมันไอ้เนี่ย จู่ๆมันก็หายไปต่อหน้าต่อตา
อะไรอะไร
ยังไม่ได้ใช้เลยไอ้ที่เอาไว้ใช้ skill ของไอ้เนี่ยพี่
ไม่รู้โดนโดหรือเปล่าครับโดนทีปโดหรือเปล่าครับ
ถือถืออยู่หายไปเลย
นั่นแหละถ้าของหายอยู่ของหายนี่โทษทิปเลยครับใครเป็นอาชีพลกแถวนั้น
อ้ำคนเดียว
โดหรือเปล่าครับ
เออพี่นัทแรกไหนพี่ผมยืนถือเงินจน มือจะน้อยเนี่ย
ฮะ
แรกไหนพี่
พี่เปิดให้ดาบชั้นปีแล้วพี่ไม่มีเงินแล้ว
แจกไปเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ใคร last shot ไปไม่รู้ครับแต่ผมจะโยนครับ แต่ผมจะโยนครับ ขวานนี้ผมจะโยนครับ
โอ้พี่แล้วผมว้ามาแล้ว โอ้พี่นัท
ฮะ งั้นไปแจกที่ spawn ดีกว่า
โอเค
อ้าวไม่ดีอ่ะ
งั้นไปโยนที่ spawn ดีกว่า ไปโยนที่ห้อง พี พี ลาน พี พี เลย
พี่นัทไม่เก็บไม่เก็บไว้ประมูลให้เมอร์แชน
ไม่เก็บไว้ประมูลให้เลยนะพี่
ไม่เป็นไรครับอันนี้ถือว่าให้รางวัลสำหรับบอสครั้งแรกครับ
พี่นัทพี่นัทพี่นัทบินขึ้นไปสูงแบบเรามองไม่เห็นแล้วพี่นัทโยนดาบโยนขวานลงมาพี่
อ่ะ
ครับเมื่อกี้บอสบอสมาติดติดตายไม่ใช่หรอพี่
แจกขวานครับ
อย่าอ้ำอย่า
แจกขวานเทพ
ไปอ้าวมึงอย่าเฮียกูนี่บุคคลแรกไม่ได้นะกูโอ้ ไม่มีใครตาม
เฮ้ยถ้าถ้าเห็นคนลอยขึ้นจาก spawn นะพี่ปลดล็อกเลยนะ แจกขวานเทพครับแจกขวานเทพ
เอ้ยพี่นัทถ้าว่าผมถ่ายรูปแล้วส่งมาให้พี่เนี่ย
ห้า
รูปใครตีม้วน
สี่ สาม
แจกขวานเทพที่ไหนพี่
สอง spawn หนึ่ง
ไม่เห็นมีพี่นัทเลย
พี่ลอยอยู่บนฟ้าครับ โยนแล้วครับ ใครเก็บได้ไม่รู้ครับ
ยี่ได้วิ่ง เฮ้ยโอ้โหอะไรจะโดนยิงขนาดนี้
ใครเก็บได้ไม่รู้ครับ
พิมพ์จุดนี้
มันได้
ใครได้พิมพ์จุดนี้
มัน
ใครได้พิมพ์จุดนี้พิมพ์จุดนี้
โยนไปแล้ว
ไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทได้ ไอ้นัทได้ว่ะ
แอดเลยครับ
นี่
ไอ้นัทไอ้นัทได้ของพี่นัทไอ้นัทได้ของพี่นัทอ่ะไอ้นัทได้ของพี่นัทอ่ะ
ไปเปลี่ยนอาชีพเลย
ไปเปลี่ยนอาชีพเลย เปลี่ยนเป็น merchant ด่วนเลยว่างั้น เปลี่ยนเป็น merchant แล้วจะโหดมากบอกไว้ก่อนเลย
ผมกด เอฟ สองถ่ายรูปรัวๆแล้วพี่
ก็แอดโอตีไปแบนนะโอ
ไอโอไปตีเหรอโอ ไปฟันผู้เล่นทำไมโอ
เออพี่นัท
นี่ถือดาบนี่ดาร์กลองซอสอยู่
อะไร
ให้ให้เปลี่ยนสายเหรอ
โอเคครับ งั้นก็คลิปนี้ก็จบลงด้วยชัยชนะครับ แก้มือ beta test ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อาจจะเป็นคลิปจัด พี วี พี สามสาม ก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบบอสชั้นสองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปหา